สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ วันนี้มีข่าวโรนัลโด้มาฝากนะครับ เบคแฮมได้พูดอะไรกับโรนัลโด้บ้างนะครับ ก็บอกว่า โรนัลโด้นะครับกับเมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับ คู่กันมาตลอด 15 ปีเลยนะครับผม เขาอยากเห็น โรนัลโด้นะครับยังอยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดสักปี 2 ปีนะครับ แล้วก็เพราะว่ามีผลกับอย่างมากเลยนะครับ กับตัวโรนัลโด้เองแล้วก็ทางแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับผม เพราะว่าด้วยอายุขนาดนี้นะครับ เขายังยิงประตูได้ขนาดนี้ สมรรถภาพร่างกายขนาดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมมากนะครับเบคแฮมกล่าวไว้นะครับผม ต่อมาอีกข่าวนะครับโรนัลโด้นะครับ รับใบเหลือง ที่เกมที่เจอไบรตันนะครับ เป็นใบที่ 149 นะครับ ใน ชีวิตการค้าแข้งนะครับใน 11 ซีซั่นที่ผ่านมานะครับผม อีกข่าวหนึ่งนะครับโรนัลโด้ บอกแมนยูว่าถ้าเทนฮากต้องการนะครับ ในทิศทางที่ต่างกัน เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เขาไม่อยาก จะออกจากไปจากโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้นะครับโรนัลโด้ก็เป็นคนที่ดูว่ามีความมุ่งมั่นมากกับทีมนะครับ ส่วนคนอื่น ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ คนที่ถือว่ามีปัญหาตอนนี้แบกแมนยูหลังแอ่นเลยนะครับ ต่อมาอีกข่าวหนึ่งนะครับ แมนยูนะครับที่ไม่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะถูกลดค่าเหนื่อยลงนะครับ 25% ทุกคนนะครับผม โรนัลโดก็จะลดลงนะครับจาก 385,000 นะครับเป็นเหลือ 288,000 นะครับ เป็นค่าเหนื่อยน้อยที่สุดนะครับที่ได้รับในปีนี้เลยนะครับของโรนัลโด ต่อมา โรนัลโดนะครับจะไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ครั้งแรกใน 20 ปีนะครับ ถ้าเขายังอยู่กับ แมนยูไปจน ในฤดูกาลหน้านะครับผม อีกข่าวหนึ่งนะครับโรนัลโดนี่ต้องการ 2 ประตูนะครับเพื่อ ให้ครบ 700 ในการยิงให้กับสโมสรนะครับ แล้วก็ 3 ประตูเพื่อ ให้ครบ 500 ลูกใน 5 เมเจอร์ ยูโรเปียนลีกนะครับ แล้วก็เหลือ 2 เกมที่จะต้องเตะนะครับ กับอีก 3 ประตู ถ้าเขาทำได้ก็จะ ทำสถิติได้เลยนะครับผมว่าโรนัลโดก็จะพยายามแหละ แต่ว่าได้ไม่ได้ก็ต้องดูอีกทีนะครับ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ